สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ทุกๆคนนะคะ ครูยุ้ยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ก็อาจจะมีนักเรียนหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักครูยุ้ยนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ จะมาพบหน้าพบตากันนะคะ ว่าครูยุ้ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ก็ ครูยุ้ยนะคะ ครูอัจฉริยาทองมาค่ะ ก็ได้รับมอบหมายนะคะ ให้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ ก็ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาสอนในเรื่องของการค้นพบปัญหานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อหากันเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยว หนังสือนะคะ ก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้ นะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่2นั่นเองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบเจอกันเลย นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย2เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องการค้นพบปัญหากับขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยครูยุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องการค้นพบปัญหานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย การค้นพบปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราพบเจอปัญหาอะไรกันบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไหนลองตอบมาดูซิ ลองตอบมาดูซินะคะ เดี๋ยวจะมาดูเฉลยกันนะคะว่า ยกตัวอย่างปัญหาในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง เป็นก๊อกน้ำนะคะ นักเรียนเคยใช้ก๊อกน้ำใช่ไหมคะ เวลาเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย เคยลืมปิดหรือเปล่านะคะ ถ้าเราลืมปิดเนี่ย ถ้าบ้านไหนที่ใช้น้ำประปาเนี่ยโห ค่าไฟ ไม่ใช่ค่าไฟสิ ค่าน้ำขึ้นแบบเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้เราไม่ได้ใช้น้ำประปา เราใช้ น้ำบ่อก็ตาม แต่เราก็ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ หรือว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ย สูบน้ำขึ้นมาจากบ่ออยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องนะคะ ช่วยกันประหยัดน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะปัญหาลืมปิดไฟลืมถอดปลั๊กนะคะนักเรียนเคยเจอไหมคะ เราจะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมคะอ่ะเหมือนในรูปเนี่ย พี่การ์ตูนเนี่ย นะคะพี่สุดหล่อคนนี้เนี่ยนะคะกำลังดูโทรทัศน์อยู่ใช่ไหมคะ ใช้รีโมทคอนโทรลอยู่นะคะอ่ะถ้าใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะปิดนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะนะคะทีนี้ในเรื่องของการค้นพบปัญหาคืออะไรนะคะเมื่อกี้ครูยุ้ยก็ได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะการค้นพบปัญหานะคะก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยเข้าใจปัญหานะคะ การเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งไว้นะคะ ลืมปิดหลังใช้งานเนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหา นี้นะคะได้ด้วยวิธีการเขียนป้ายเตือนนั่นเองนะคะพอเราค้นพบปัญหาแล้วเราเข้าใจแล้วนะคะว่าปัญหาเนี้ยเกิดจากอะไรนะคะเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นั่นเองนะคะเหมือนตัวอย่าง ลืมปิดไฟลืมถอดปลั๊กนะคะก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยการติดป้ายเตือนไว้เลยนะคะว่าอย่าลืมปิดไฟนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะมีวิธีการอย่างไรในการทำความเข้าใจปัญหานะคะลองตอบในใจดูนะคะลองตอบในใจดูนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยว เป็นกิจกรรมที่ 1.1 นะคะรู้จักปัญหานะคะก็คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนักเรียนพบปัญหาอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็ในเรื่องของยกตัวอย่างเช่นนะคะฝนตกอ่ะนะคะฝนตกแล้วเราเกิดปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตประจำวันบ้างนะคะบางคนบอกว่า พ่อแม่ขายของนะคะอาจจะออกไปขายของไม่ได้อ่ะ ตากผ้าก็ไม่แห้งอะไรเงี้ยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ลำบากใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะต้องใช้เสื้อกันฝนอะไรเงี้ยค่ะต้องเตรียมร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างปัญหาแรกนะคะต่อไปปัญหาที่2นะคะน้ำไม่ไหลเคยเจอกันไหมคะ ใช้ น้ำอยู่ทุกวันทุกวันวันไหนที่น้ำไม่ไหลเคยเจอไหมคะปัญหานี้นะคะ ง่วงนอนขณะเรียนหนังสือนะคะนี่ยกมือเลยนะคะครูยุ้ยเป็นบ่อยนะคะสมัยเรียนแต่ว่าไม่แนะนำให้นักเรียนทำตัวแบบนี้นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะอากาศร้อนเคยเจอไหมคะปัญหาอากาศร้อนนะคะถ้าฝนไม่ตกอากาศร้อนแน่นอนนะคะปัญหารถติดนะคะในเกาะสมุยก็อาจจะมีไม่เยอะนะคะไม่เหมือนกับในกรุงเทพนั่นเองนะคะ นะคะในนี้ในสไลด์นะคะที่ยกตัวอย่างก็คือปัญหาที่พบบ่อยที่สุดนะคะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างง่วงนอนขณะเรียนหนังสือนะคะครูยุ้ยก็เคยเป็นนะคะ ง่วงนอนขณะเรียนหนังสือนะคะเนื่องจากเข้านอนดึกนั่นเองนะคะทำอะไรไม่นอนนะคะ ทำอะไรไม่นอนนะคะ เป็นคำถามให้คิดนะคะเป็นคำถามให้คิดนักเรียนกลับไปคิดต่อดูนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่าง โรงเรียนของนักเรียนมีปัญหาอะไรบ้างนะคะส่งผลต่อตนเองและเพื่อนๆอย่างไรนะคะส่งผลต่อตนเองและเพื่อนๆอย่างไรนะคะ ปัญหาที่1นะคะยกตัวอย่างเช่นห้องเรียนสกปรก ห้องเรียนสกปรกนะคะมีผลกระทบต่อตนเองอย่างไรนะคะทำให้สุขภาพเสียใช่ไหมคะ แล้วมีผลกระทบต่อเพื่อนๆยังไงนะคะ ก็จะต้องทำให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปปัญหาที่2ยกตัวอย่างน้ำไม่ไหลนะคะปัญหาต่อตนเองยังไงตนเองขาดน้ำไม่ได้นะคะไม่ได้อาบน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เอาไม่ใช่สิอันนี้คือในโรงเรียนเนาะไม่ใช่ที่บ้านขออภัยนะคะ ถ้าน้ำไม่ไหลที่โรงเรียนจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะเข้าห้องน้ำไม่ได้หรือว่าไม่มีน้ำดื่มอะไรเงี้ยใช่ไหมคะไม่มีน้ำใช้ เราก็ไม่มีน้ำใช้เพื่อนของเราก็ผลกระทบต่อเพื่อนๆล่ะไม่มีน้ำใช้เหมือนกันใช่ไหมคะ ไฟดับล่ะถ้าเป็นปัญหาไฟดับล่ะ จะมีผลต่อเราอย่างไรนะคะ มองตัวหนังสือไม่เห็นอะไรเงี้ยใช่ไหมต่อเพื่อนๆล่ะก็จัดกิจกรรมต่างๆทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ปัญหาที่4เสียงดัง ครูยุ้ยเคยเจอบ่อยนะคะเวลาสอนเนี่ย เกิดเสียงดังรบกวนนะคะถ้าเป็นปัญหาต่อตัวเองก็คือไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะก็คือเรียนไม่รู้เรื่องนั่นเองเพื่อนๆของเราล่ะเป็นยังไงนะคะถ้าเจอกับปัญหานี้ก็เรียนไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ นะคะ ข้อที่3นะคะยกตัวอย่างอีกนะคะถ้าไฟฟ้าดับขณะเรียนหนังสือจะมีปัญหาต่อนักเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้ครูยุ้ยขอข้ามไปก็คือให้นักเรียนลองไปตอบกันดูนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะคือเรื่องที่ครูยุ้ยจะมาสอนวันนี้นะคะเพียงแค่นี้คราวนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในใบงานนะคะที่ครูยุ้ยให้นักเรียนไปนั่นเองนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือปัญหาใดเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันนะคะคืออะไรนะคะปัญหาใดเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองนะคะไม่ต้องตอบของเพื่อนมานะคะ <laughs> ของนักเรียนนะคะเลือกมาเพียง1ปัญหาเท่านั้นนะคะอะไรที่นักเรียนพบเจอบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะอาจจะเป็นปัญหาที่บ้านของนักเรียนก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างมานะคะ แล้วก็นะคะก็จะเป็นเส้นประนะคะให้นักเรียนเขียนมานะคะบอกครูยุ้ยมาแค่1ปัญหาพอนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเขียนบรรยายมาปัญหาเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะคะ แล้วนะคะปัญหานั้นมีสาเหตุมาจากอะไรครูยุ้ยยกตัวอย่างนะคะของครูยุ้ยเองนะคะคือง่วงนอนขณะเรียนอันนี้ครูยุ้ยยกตัวอย่างสมัยครูยุ้ยเรียนนะคะ ง่วงนอนขณะเรียนหนังสือสาเหตุมาจากอ่านหนังสือดึกนั่นเองนะห้ามลอกครูนะ ครูยุ้ยยกตัวอย่างให้ฟังนะคะสำหรับนักเรียนปัญหาอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะลองตอบมาดูนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2นะคะในแบบฝึกหัดนะคะโรงเรียนของนักเรียนมีปัญหาอะไรบ้างนะคะส่งผลกระทบต่อตนเองและเพื่อนๆอย่างไรนะคะครูยุ้ยก็ยกตัวอย่างมาให้1ตัวอย่างนะคะก็คือไฟดับนั่นเอง ต่อตัวเองก็คือมองไม่เห็นตัวหนังสือนั่นเองนะคะต่อเพื่อนๆก็คือไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมอะไรได้ยากต่อการจัดกิจกรรมนั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนล่ะนักเรียนเคยเจอปัญหาอะไรบ้างตอนที่นักเรียนเรียนอยู่ในโรงเรียนนะคะให้นักเรียนเขียนมาทั้งหมด3ปัญหาด้วยกันนะคะมีผลกระทบต่อตัวเองอย่างไรนะคะเนี่ยนะคะตรงนี้ช่องนี้คือใส่ปัญหานะคะมีผลกระทบต่อตนเองอย่างไรนะคะต่อเพื่อนๆอย่างไรนะคะเขียนมา3ข้อนะคะ ใน3ปัญหานะคะในข้อ2นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ถ้าไฟดับขณะเรียนหนังสือจะมีปัญหาต่อนักเรียนหรือไม่ ถ้าไฟดับมีปัญหาต่อนักเรียนหรือไม่ นะคะถ้ามีนะคะแล้วมันมีอย่างไรล่ะนักเรียนลองเขียนอธิบายมาบอกครูยุ้ยหน่อยสินะคะนักเรียนอาจจะเขียนบรรยายเป็นข้อๆก็ได้นะคะว่า มีปัญหา ทำให้นักเรียน ตึ๊กตึ๊กตึ๊กลองคิดดูนะคะถ้าเกิดไฟดับตอนที่นักเรียนเรียนหนังสือเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะข้อที่2อะไรว่าไป นะคะหรือว่านักเรียนจะเขียนบรรยาย แบบไม่ต้องใส่ข้อก็ได้นะคะนี่ก็แล้วแต่นักเรียนจะตอบมานะคะแล้วแต่ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่4อันนี้ง่ายมากนะคะครูยุ้ยให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการแต่งกายไปโรงเรียน เวลาเรามาโรงเรียนเราก็ใส่ชุด นักเรียนใส่ชุดพละใส่ชุดลูกเสืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่า เลือกมาสักชุดหนึ่งนะคะที่นักเรียนคิดว่าง่ายที่สุดนะคะมีขั้นตอน เป็นข้อๆนะคะครูยุ้ยให้นักเรียนเขียนเป็นขั้นตอนเป็นข้อๆนะคะแล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะคะว่านักเรียน คิดว่าขั้นตอนการแต่งกายมาโรงเรียนของนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะใส่ชุดอะไรนะคะครูยุ้ยให้เลือกเพียง1ชุดเท่านั้นนะคะนักเรียนเขียนบรรยายเป็นข้อๆมาอาจจะมีมากกว่า3ข้อนี้ก็ได้นะคะมากกว่า3ข้อนี้ก็ได้แล้วสุดท้ายนะคะก็คือ วาดรูปภาพของตนเองนะคะแต่งกายในชุดนักเรียนนั่นเองนะคะแต่งกายในชุดนักเรียนนั่นเอง โอเคนะคะครูยุ้ยก็ อ่ะนะคะครูยุ้ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวนักเรียนอาจจะเบื่อได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนคนไหนที่สงสัยหรือมีข้อซักถามอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามครูยุ้ยเพิ่มเติมได้ในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนั่นเองนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าครูยุ้ยก็อยู่ในไลน์กลุ่มทุกกลุ่มนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ